สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริษัทหนึ่งที่อาจจะเป็นเหมือนคำตอบของโลกตะวันตกเลย ในสงคราม supply chain แร่ธาตุหายากกับจีน บริษัทที่ว่านี้ก็คือ Critical Metals Corp หรือที่เรียกสั้นๆว่า CRML ครับ เอาจริง ๆ ประโยคนี้มันสรุปภาพของ CRML ได้ชัดมากเลยนะครับ คือมันเหมือนกับการซื้อตั๋วที่เสี่ยงสูงมากๆ เพื่อลงเดิมพันกับประเด็นที่โอ้โห ร้อนแรงที่สุดประเด็นหนึ่งในยุคของเราเลยนะคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกที่ตัวบริษัทเนี่ย ผมว่าเรามาถอยออกมาดูกันภาพใหญ่ ๆ กันก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ ของพวกนี้มันถึงกลายเป็นของล้ำค่าที่ใครๆ ก็อยากได้กันนัก ไอ้เจ้าแร่หายากหรือ rare earth เนี่ยนะครับ ฟังชื่อแล้วเหมือนจะหาเจอยากมาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ ประเด็นมันอยู่ที่การสกัดกับการแปรรูปต่างหากที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็กระจุกตัวอยู่ไม่กี่ที่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือธาตุพวกนี้เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับเทคโนโลยีแห่งอนาคตแทบทุกอย่างเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เทคโนโลยีรอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี ที่เราขับขับๆกัน กังหันลมผลิตไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนในมือ ไปจนถึงระบบป้องกันประเทศสุดล้ำ รู้ไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยต้องพึ่งพาแร่หายากพวกนี้หมดเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม demand มันถึงพุ่งกระฉูดขนาดนี้ และนี่แหละครับคือจุดที่เรียกว่าเป็น game changer ของเรื่องนี้เลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจีนเขากุม supply chain แร่หายากส่วนใหญ่ของโลกเอาไว้ในมือ มันก็เลยทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางมากๆ จุดนี้เองครับที่ทำให้ทุกคนต้องวิ่งวุ่นหาแหล่งแร่อื่นๆ นอกประเทศจีนกันอย่างจริงจัง ไอ้ความเปราะบางที่ว่านี่แหละครับ มันเลยกลายเป็นช่องว่างที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ได้แจ้งเกิด และนี่ก็คือจังหวะที่บริษัทอย่าง Critical Metals Corp หรือ CRML เนี่ยก้าวเข้ามาสู่ Spotlight CRML เขาเลยวาง position ตัวเองชัดเจนเลยครับว่าจะเป็นคำตอบของปัญหานี้ ภารกิจของเขาก็คือพัฒนาแหล่งแร่ที่สำคัญสำคัญขึ้นมา เพื่อป้อนให้กับตลาดในอเมริกาและยุโรปโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านใคร แล้วสินทรัพย์หลักๆ ของบริษัทที่ต้องจับตาดูเลยเนี่ยมีอยู่ สอง ที่ครับ ที่น่าสนใจมากๆ ที่แรกก็คือโครงการ Tanbreez ที่กรีนแลนด์ อันนี้เป็นแหล่งแร่หายากชนิดหนักเลยนะ ซึ่งมันทั้งมีค่าแล้วก็หายากกว่าแร่หายากทั่วไปอีก โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ส่วนที่ที่ สอง ก็คือโครงการ Lithium Wolfsberg ที่ออสเตรีย อันนี้ก็ต้องพูดถึงเลยเพราะมันคือหัวใจสำคัญของแบตเตอรี่ อี วี ดีๆ นี่เองครับ เอาละทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นกันบ้าง เรามาเจาะกันให้ลึกไปเลยดีกว่าว่าทำไมทำไมบริษัทนี้มันถึงสร้างความฮือฮาได้ขนาดนี้ อะไรคือปัจจัยที่อาจจะทำให้มันโตแบบก้าวกระโดดได้ คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องบอกว่า CRM เนี่ยไม่ได้พายเรือด้วยตัวเองคนเดียว แต่กำลังมีลมใต้ปีกที่ทรงพลังมากๆถึง สาม ด้านเลยนะ หนึ่ง. คือเรื่องความมั่นคงของชาติที่รัฐบาลตะวันตกเขาให้ความสำคัญสุดๆ สอง. คือการมีสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไปแล้ว และ สาม ก็คือเมกะเทรนด์พลังงานสะอาดที่ยังไงก็ต้องมา เรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เอง บริษัทเพิ่งจะระดมทุนไปได้อีกตั้ง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินก้อนนี้มันสำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงเรื่องเงินในระยะสั้นไปได้เยอะ และก็ทำให้โครงการต่างๆเนี่ยมีทุนเดินหน้าต่อไปได้ครับ และนี่อาจจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่พลิกเกมได้เลยนะครับ เพราะมันมีข่าวแว่วๆออกมาว่า รัฐบาลสหรัฐกับกระทรวงกลาโหมเนี่ยกำลังจับตาดูโครงการ Tanbreez แบบไม่กระพริบตาเลย ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดมีการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือเงินให้เปล่า โอ้โห มูลค่าของบริษัทนี้อาจจะพุ่งไปอีกหลายเท่าตัวเลยนะ โอเค ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด แน่นอนครับ พอมีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงปรีด ความเสี่ยงมันก็ต้องสูงตามเป็นเงาตามตัว คำถามก็คือ แล้วความท้าทายที่แท้จริงของ CRML เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ตารางนี้มันสรุปความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทนี้ไว้หมดแล้วครับ ดูง่ายๆเลยนะ CRML เนี่ยเขาอยู่ในฝั่งผู้พัฒนาหรือ Developer ไม่ใช่ผู้ผลิตหรือ Producer ที่มีเหมือง มีรายได้เข้ากระเป๋าแล้วเหมือนพวกรุ่นพี่อย่าง เอ็ม พี Materials พูดง่ายๆก็คือมูลค่าของบริษัทตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย มันยังเป็นเรื่องของอนาคตและความคาดหวังล้วนๆเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันเสี่ยงสุดๆ และไอการเป็นผู้พัฒนาเนี่ย มันก็เหมือนกับการวิ่งฝ่าด่านอรหันต์เลยอะครับ มีอุปสรรคใหญ่ๆที่ต้องข้ามให้ได้เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอใบอนุญาตที่สุดแสนจะซับซ้อนในกรีนแลนด์ เรื่องการหาเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลมาสร้างเหมือง ความผันผวนของราคาแร่ในตลาดโลกที่ควบคุมไม่ได้ โอ้ยเรียกว่าทุกย่างก้าวเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ พอรู้แล้วว่าเดิมพันมันสูงขนาดนี้คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปยังไง มีหมุดหมายสำคัญอะไรบ้างที่เราต้องคอยจับตาดู มาดูกันครับ ตารางนี้จะช่วยให้เห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ชัดขึ้นครับ เราลองแบ่งเป็น สาม กรณีนะ กรณีที่แย่ที่สุดเลย bear case คือถ้าโครงการไปไม่รอด ติดเรื่องใบอนุญาต หรือหาเงินไม่ได้ ราคาหุ้นก็อาจจะกลับไปเหลือแค่หลักหน่วย แต่ถ้าเป็นกรณีที่ดีที่สุดล่ะ bull case คือได้รัฐบาลหนุนเต็มที่เริ่มผลิตได้ ราคาอาจจะพุ่งไปถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก เห็นไหมครับว่ามันเป็นอะไรที่ high risk high reward ของจริงเลย ฉะนั้นนี่คือ checklist ที่ต้องคอยตามข่าวกันเลยครับ เรื่องแรกคือผลการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการหรือ บี เอฟ เอส ต่อมาคือการได้รับใบอนุญาตสำคัญต่างๆ ข่าวการประกาศให้เงินกู้หรือเงินสนับสนุนจากรัฐบาล และสุดท้ายคือการตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้าย หรือ เอฟ ไอ ดี เพื่อเริ่มก่อสร้าง ข่าวพวกนี้แหละครับที่จะเป็นตัวบอกใบ้ว่าเรื่องราวกำลังจะไปทางไหน และสุดท้ายเราก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่สุดครับว่า CRM เนี่ยจะกลายเป็นหมากตัวสำคัญในเกมภูมิรัฐศาสตร์ ที่ช่วยให้โลกตะวันตกปลดแอก supply chain ของตัวเองได้สำเร็จ หรือสุดท้ายแล้ว จะเป็นแค่การเดิมพันครั้งใหญ่ที่ละลายหายไปกับผืนน้ำแข็งแห่งกรีนแลนด์ เรื่องนี้มีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบได้